มะม่วงมันหนองแซงเด้อจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ย หน่วยใหญ่โพด หน่วยใหญ่เหลือ ดกค่ะ เพิ่นเป็น บ่ดกทั้งต้น แต่ว่าดกเป็นกิ่งเนาะจ้ะ ดกโพดดกโพ สิพามาเบิ่งพวงนี่พี่น้อง เบิ่งติล่ะ ป๊าด ม่วงหนองแซงเด้อจ้ะนี่ ม่วงมัน ไม่เปรี้ยวเด้อจ้ะนี่ ไม่เปรี้ยวนะคะ โอ้ย เพิ่นก็สิหันทางใดจังสิสัตว์ นี่พี่น้อง เบิ่งแหน่ เป็นปุ่มเป็นโงน โอ้แน่ ผัวเดียว สองผัวแม่ล่ะ แต่ว่าหันโพดเหลือ เดี๋ยวสิขอเพิ่นมากินอยู่จ้ะ เจ้าของเพิ่น อัน ผัวเมียเพิ่นเป็นอาจารย์เนาะจ้ะ มีแต่ลูกเพิ่นอยู่ตอนนี้ ส่วนอาจารย์เพิ่นเป็น ผอ. เพิ่นก็บ่ได้อยู่นำเฮาละจ้ะ ทั้งผัวทั้งเมียเพิ่น ก็มาขออนุญาตบาดคำถ่ายของเพิ่น มาว่าแต่ก่อนเพิ่นอยู่เพิ่นก็ให้เขามาดูแลเนาะจ้ะ ก็มาถ่ายให้พี่น้องชมความดกของมะม่วงหนองแซง หนองแซง หนองแซง พี่น้องเอ๋ย นะ อ่อนซ้อนแหม สิอ่อนซ้อนจังใดอีกแล้ว พี่น้อง ลืมมึง <laughs> ไปเปิดดูประมาณ 2 อาทิตย์กว่า ไปเปิดดูมันยังไม่งอกค่ะพี่น้อง นี่คือเมล็ดซากุระของเฮา มาดูวันนี้เกือบถึงเดือนเนาะจ้ะ อาจจะเดือนแล้วล่ะ เดือนนิดๆ เนาะค่ะ แหม ลักงอกของข่อยพี่น้อง <laughs> นี่คือเมล็ดซากุระที่เพาะไว้ในตู้เย็นเนาะค่ะ ใส่กระดาษทิชชู่ โอ้ย สิเกิดให้บ่น้อบาดนี้ น้องอีคิวที่ช่องดอยอ่างขางนะคะ ส่งมาให้จ้ะ แล้วก็มาลองเพาะเบิ่ง คิดเบิ่งติพี่น้อง ข่อยว่าเพิ่นสิบ่เกิด อยู่ในตู้เย็นไปเบิ่ง อาทิตย์สองอาทิตย์ไปดูก็ยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่าเพิ่นยังบ่งอก อันนี้มายาวเกเรละ มันสิปลูกได้บ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะลองดูเนาะ มันยังมีเมล็ดสั้นอยู่ เราก็เตรียมที่เพาะไว้เรียบร้อย ทั้งจอกทั้งแก้ว <laughs> ทั้งกระถางเล็กๆ ไว้สำหรับใส่ต้นซากุระของเรา พี่น้องมาดูกันว่าเราจะปลูกยังไงเด้อจ้ะ สิเฮ็ดเป็นบ่พี่น้องเอ้ย เอาทางใดละขึ้นบาดนี้ รากบักยาวหนึ่งเด้จ้ะพี่น้อง เพิ่นพร้อมที่จะเป็นต้นแล้ว โอ้ย ไปหักของเพิ่นละบาดนี้ จังใดละบาดนี้ นี่พี่น้องจะขึ้นไหม <laughs> น้องอีคิวมาดูเด้อ <laughs> น้องอีคิวมาดู อ้าว กระดาษทับไปแล้ว โอ้ย ตาย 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 พี่น้องเอ้ย อ้าว นี่ตัวนี้มันเพิ่งจะงอกนี่พี่น้อง นี่ เม็ดนี้เพิ่งจะงอก โอ้ย เทใส่ ลงไหมเนี่ย พี่น้องนี่ เพิ่งจะงอก จะเกิดไหมคะนี่ ไม่รู้วางยังไง ลืมดูในคลิปอีก ความตื่นเต้นพี่น้องจ๋า เอาดินปิดนิดนึงเนาะ เอา กล่องก็จะไปใส่ นี่ อันนี้เป็นถั่วงอกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ยาวเลยเขตเลดเบิดละค่ะ ป๊าด สิได้บ่นี่ ยาวเขตเลดแล้ว เนี่ย พี่น้องจ๋า <laughs> เฮ็ดหยังก็บ่เป็นนำเขาพี่น้องเอ้ย ตาย ตาย ยาวเขตเลด จะได้ไหมนี่ เอาขึ้นลงไปก่อนเนาะ จะขึ้นไหมนี่ ลองดูพี่น้อง ไม่ได้ก็คือเพาะใหม่ เหลือเมล็ดเพิ่นไว้อยู่จ้ะ เหลือไว้อยู่ เอ๊ะ จั่งใดเนาะบาดนี้ นี่ เม็ดหนึ่ง อันเม็ดยังไม่งอกก็มีพี่น้อง ไอ้ที่งอกแล้วเราก็เอาลองมาเพาะดูเนาะ เอาทั้งหัวทั้งหางลงละพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นค่ะ นี่คือการเพาะต้นซากุระเนาะ เราเอาชำไว้ในกระดาษทิชชู่ เอาเมล็ดไว้ในกระดาษทิชชู่ ประมาณเดือนหนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นก็งอก 30 วันเนาะ งอกมาแต่งอกยาวเกินเราลืมดู ก่อนที่ดูในคลิปที่ทางช่องเขาเพาะเนาะจ้ะ เพิ่นจะไม่งอกขนาดนี้ เพิ่นก็เอาลงมาปลูกแล้วจ้ะ แต่อันนี้ดิฉันใส่งอกมากค่ะ <laughs> ดิฉันปล่อยไว้ให้งอกอย่างยาวเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย มาปลูกนำกันพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันเนาะ ว่าจะไปได้ถึงไหน จะเกิดให้เราหรือไม่นี่ค่ะ นี่คือเมล็ดต้นกล้า ดอกซากุระจ้ะพี่น้อง ซากุระ เหลืออีกสองกระถาง เม็ดหนึ่งพี่น้อง ดูสิ ปลูกเป็นกับเขาไหมเนี่ย ลองดูเนาะพี่น้อง ลองดู ลองดู อันนี้เราก็จะใส่ ยังไม่มีทีท่าว่าจะงอกอะพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวลองเอาเพาะไว้ในตู้เย็นอีกก่อนเนาะ ลองเพาะไว้ในตู้เย็นอีกก่อนว่าเพิ่นจะเกิดไหม มันอาจจะยังไม่ถูกน้ำพอ นี่คือ เดี๋ยวเรามาชมกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ว่าต้นเพิ่นสิขึ้นให้บ่ สิมาอัปเดตเนาะจ้ะ อันนี้ยังไม่งอกนี่ มีตัวนี้ที่ยังไม่งอกนะคะ ใส่ลงไป คอยดูว่าเพิ่นจะงอกไหม ลองใส่ดูจ้ะ ลองใส่ดู แล้วเราก็จะมาฉีดน้ำเนาะค่ะ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่ม ที่อากาศ เนี่ยล่ะ เอาไปไว้ในห้องน้ำเนาะ หรือจังใด <laughs> ห้องน้ำแล้วก็รดน้ำทุกวัน แต่พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดตใหม่เนาะค่ะ นี่ต้นซากุระของเรางอกแล้วจ้ะ เอามาเพาะใส่กระถางใหญ่แล้ว ให้เป็นต้นกล้าเนาะค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดในตู้เย็นเนาะค่ะ นี่ได้ประมาณนี้ มาคอยลุ้นกันว่าจะเติบโตกว่านี้อีกหรือเปล่าจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วเดี๋ยวสิมาอัปเดตอีกจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ